คลิปนี้มาตอบคำถามปัญหาคาใจลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเขาแต่งบ้าน แบบสไตล์มินิมอลนะครับแล้วคราวนี้หน้าต่างเนี่ยมันเป็นแบบโค้งๆกับกลมๆใช่ไหมเขาถามว่าเอ้ย เขาจะติดผ้าม่านแบบไหนอะไรยังไงดีก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็น2ประเด็นเอาเป็นหน้าต่างทรงโค้งก่อนนะครับหน้าต่างทรงโค้งเนี่ยสามารถติดม่านได้2แบบก็คือ ติดแบบ ครึ่งหนึ่งนะครับส่วนโค้งเนี่ยปล่อยให้แสงผ่านมาใช้แสงธรรมชาติให้ผ่านเข้าในบ้านติดแบบที่2คือติดแบบเต็มระบบเลยปิดทั้งตรงโค้งทั้งตัวหน้าต่างด้านล่างเลยนะครับก็จะสามารถให้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็บังแสงได้ดีสำหรับห้องนอนนะครับส่วนหน้าต่างอีกแบบหนึ่งของบ้านสไตล์มินิมอลเนี่ยจะเป็นกลมๆ จะเห็นตามตอนนี้ฮิต พวกคาเฟ่ <laughs> ใช่ไหมครับอันนี้แนะนำให้ติดเต็มระบบเลยครับติดทั้งแผงเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราติดครึ่งหนึ่งหรือติดกึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะดูแปลกๆใช่ไหมครับก็แนะนำให้ติดเต็มระบบเลยครับ หวังว่าจะหายปวดหัวกัน หากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตกแต่งผ้าม่านลองคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านแล้วก็ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผ้าม่านเรื่องใหม่ๆด้วยนะครับคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากม่านสวยบ้านเย็นสบายงบไม่บานปลายนึกถึงร้านผ้าม่าน เคที เดคคะเรท ขอบคุณครับ